ไอ้พอเล่นปุ๊บปล่อยเงียบใช่ป่ะ
เอาละครับช่วงนี้คงถึงเวลาสมควรแล้วที่เราจะเริ่มโชว์เริ่มแสดง
รถไฟรถไฟ
ถึงลิเกเริ่มแสดงแล้วนะครับกองอำนวยการทางด้านโน้น
รถไฟปูน
คณะกรรมการต้อนรับพี่น้องที่จะร่วมทำบุญและมากราบไหว้หลวงพ่อโตกันอยู่ตลอดทั้งคืนนะครับ
วู้ ขอบคุณครับ ใคร มันปิดไม่ได้ไงเพื่อนมันเป็นทางเดินไง
ก็ใครที่ยังไม่ได้กราบไหว้หลวงพ่อก็ขอเชิญนะครับไปทำบุญ
อุ้ยขอบคุณพนาลา
แล้วก็
ขอบคุณครับ
ไปอุดหนุนแม่ค้า
เขามาเลี้ยงลิเกมั้ย
นะครับในงานเยอะแยะเลยแล้วก็มาชมการแสดงของทีมงานสอนดาบน้ำเพชร
มึงจะแดกอีกแล้ว
ที่เราจะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดง
ร้านนี้เปล่ากะเพราในหนวด
ทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำสอนดาบน้ำเพชร
เสนา ในหนวด
เรามีโชว์อีกหนึ่งชุดโชว์ชุดนี้
เอาได้นะ พี่ทำผมนะ
ขอมอบเป็นของขวัญ
ถ้าพี่ทำผมนะ
ให้กับพี่น้องชาววัดสตือ
เมื่อคืนผมได้ตัวใหม่มาด้วย
อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและบรรดาแฟนคลับของทีมงานสอนดาบน้ำเพชรอีกทุกๆจังหวัดทุกๆสถานที่ที่มานั่งเป็นเกียรติรอชมผลงานการแสดง
คนดูเขามาให้ กลัวป่ะคางคกอ่ะ
โชว์ชุดนี้เป็นผลงานสร้างสรรค์
ไม่กลัวไม่เอา เอางู
ของนายจิรศักดิ์เส้นเข็มผู้ช่วยศาสตราจารย์
เอางูเอางู
กิตติชัย รัตนพันธ์ผู้อำนวยการ วิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดพัทลุงเราขอหยิบโชว์ชุดนี้มานำเสนอ ในรูปแบบของทีมงานลิเกสอนดาบน้ำเพชรฝึกสอนสร้างโชว์โดยนางเอกน้องปอยนางเอกตาสลีและพระเอกน้อง
มีอะไรเมื่อคืนมีอะไรอ่ะ
แต่เมื่อคืนตึงจัด
ตัวรุ่งอารุโนไทย
กับคนเดียวเลย
เราขอโชว์ในชุด
ดีแล้ว
ที่มีชื่อว่า
6,000 กว่าด้วย
รำวง ชาวใต
ไอ้
6,000 กว่า
้
นี่36 3,600
ไม่ใช่งงนะ
ขอยนุ่น
ผมลุงเนี่ย8,000 กว่า
ลิเกเริ่มโชว์เริ่มแสดงแล้วท่านสวยท่านไหนครับ
ครับ หงมาขอบคุณหงด้วยครับ
เสียงปรบมือต้อนรับฝ่ายหญิงครับคนแรกน้องโซดา
ขอบคุณครับขอบคุณจากพนารานะครับขอบคุณครับ
น้องตองนวลน้องฟาง
ไอเต้นหน่อยไอเต้นหน่อยเต้
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรหรือว่าน้องดำดง
น จ้า เต้นหน่อย
และน้องเทย่าน้องพลอยพรทิพย์ หกศิลปินฝ่ายหญิงออกสู่ได้หน้าเวทีแล้วครับ มาถึงแล้วก็ต้องสวัสดีคะ
เนี่ย วัน่นี้มือจังหวะมาเยอะแบ่งกันเลยฉาบคนหนึ่ง
วิ
ฉาบคนชิงคนหนึ่ง
จ้า
แล้วเวลาใครที่ตีไม่ทันหรือตีไม่ตกจังหวะจะได้รู้ว่าใครไม่ทำงาน แบ่งกันเลยคนละคนจะได้รู้ว่าเผื่อใครไม่ทำงานจะได้รู้อ่ะฉาบใช่ไหมฉาบตีดูจังหวะพืชชิง จะได้รู้ว่าใครไม่ทำงาน คล้องเนี่ยอ่ะคล้องมีเสียงคล้องก็ได้ยินแต่คล้องเขาไม่ทำอยู่แล้ว
และปรบมือต้อนรับกับน้องบาสที่หน้าเวทีหน่อยจ้า
ไอ้เหี้ย แล้วกูก็ปากเหี้ยด้วยนะ ไอ้แต่ก็กูพูดเรื่อง
นักเล่นนี้
นี่
จริง
มี
เป๊ะ
นักเล่นนี้เรามีวิธียิ่งใหญ่
และฝ่ายสวย
นัก แห่งนี้เรามีสุขภาพที่ไหล
แต่เล่นลิเกมา10 กว่าปีไม่ค่อยได้ยินเสียงคล้องเลย
ณแห่งนี้ทานไส้ใจไล่สู่เรา กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่มิตรรักนักรำทั้งหลาย
ไอ้จัด ตอนแรกนึกว่าไม้ไม่ดัง อ๋อไอ้เหี้ยแกมาแต่แกไม่อยู่
อยู่กับพวกเราครับรำวงชาวใต้หมอความสุขความบันเทิง ลำดับต่อไปครับผมเป็นการไหว้ครู และต่อด้วยการรำสวยๆจังหวะร้อยๆถ้าพี่น้องพร้อมแล้วขอเสียงโห่ดังๆให้กับพวกเราสักนิดสิครับ
เสียงมาหน่อยแล้ว ขอบคุณครับเริ่มได้ไฟจ้าโอ้โห ขอบคุณคณะกรรมการนะครับที่นำเข้ากล่องมาเลี้ยงศิลปินคอนวอยปีพาดขอบคุณครับเฮ้เจ้าเฮ้ลำสวยๆโชว์ดีๆ
รักทุกคนนะรักทุกคนนะ ขอบคุณของขวัญที่ให้เบลด้วยนะ love love นะครับ
เข้ากล่องมาแล้วเดี๋ยวมากินกันลูกเช้า
เดี๋ยวขอตัดภาพไปทางด้านหน้านะ
เฮ้
ขอบคุณครับ 1,400 ครับ
เฮ้เจ้า และแล้วก็ต้องมีฝ่ายชายครับปรบมือต้อนรับฝ่ายชายครับน้องทีมโดยน้องเบล น้องบาสน้องนิวน้องบอลน้องโดนัทและน้องนนท์
เฮ้ย เอาโยกหน่อยหนู
โย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
สำหรับงานนี้ก็จะขอกราบขอบคุณท่านพระครูปริย ยาธิคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดสืบเจ้าคณะอำเภอ ท่าเรือ และก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคุณเปรียบคุณเนียม คุณวินัยนะครับ คุณเก่งคุณอุ๊นะครับที่ ได้ร่วมมาเป็นเจ้าภาพลิเกในคืนวันนี้กราบขอบคุณอย่างสูงจ้า
เฮ้ย เจ้า เชิบเชิบ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้า ยังไม่จบโชว์สเต็ปพี่น้องชาววัดสตือหน่อยแล้ว
เฮ้ย โอ้โห มันเขาละ เฮ้ย
เย
เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกันที่วัดกระโดงทอง
เจ้า
อำเภอเสนาอยุธยาครับที่วัดสะตือพบกับทีมงานของพรเทพนะจ๊ะ เฮ้ย
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
โอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้กับศิลปินที่โชว์อยู่ด้านหน้าเวที ขอบพระคุณพี่น้องชาววัดสตือกราบขอบพระคุณสำหรับคณะกรรมการทุกท่านที่ร่วมกันหาลิเกทีมงานศรรามน้ำเพชรกราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณความรักขอบคุณความศรัทธาขอบพระคุณความเมตตาในผลงานการแสดง ของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของเจ้าชายแห่งวงการลิเก
อะไรนะ
พระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภ
หนู เอาไปให้นุ่นหน่อย
ลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเกและพระเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศ
พี่นุ่น
เกิดเป็นคน ควรมีค่า ยามก้าวหน้า อย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้น
พี่บา
ณ
ส
บัดนี้
มันก็ไม่ใช่เล็กๆแล้วนะ
พี่จับได้แต่อย่าหยิกสิคะ
ตดปะเนี่ย เหนื่อยวะ
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำละวี คนดีศรีอยุธยา ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ วีรบุรุษและวีรสตรีไทย
อย่าใช้คำว่าหอบ หิ้วดีกว่าหิ้วหิ้ว
และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อกองทัพขุนพลลิเก
หิ้วมากเลย หอบไม่ไหว
ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย
หิ้วดีกว่า
พระเอกแจกยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
สั่งกันแล้วใช่ไหม
มนรักอเนกลาภ
ผมไม่ได้กินจ้าผมไม่ได้กิน
และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย
เบลไม่ได้กิน
ดวงแก้วลูกท่าเรือ
หิ้ว
พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา
ไม่ครับ เกรงใจพี่เต๋ากำลังทำงานอยู่เห็นว่าพี่เต๋าไลฟ์อยู่
สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวที กับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยทีมงานศรรามน้ำเพชร
พี่เต๋าเขาไลฟ์น่าจะไลฟ์ขายของอยู่ก็เลยไม่ ได้ไป
พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง
จุบเขา
นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่านได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที
สวัสดีครับ สิบปากว่าไม่เท่ากับตาเห็นโลก
จากวันนั้นกระทั่งถึงการณวันนี้
อ๋อโนลงไลฟ์แล้ว
ขอความรัก
ยังไม่ได้
ความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน และความเมตตาจากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่
ตอนนี้เข้ามา พักเหนื่อย
จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรตลอดไป
ไม่บอกว่ารักจุงปึ้ง แต่ว่าเธอเอ๋ยรักเธอที่ปึ้ง อ่ะพี่วันมาอยู่นี่เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อจากไกลแต่ใจ พ่อยัง
ปึ้ง
อยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสองตลอดกาล ดูหลานๆให้พ้นจากทุกภัย จำคำสอนที่พ่อ
ตอนนี้เปิดสปอร์ตอยู่ครับ
นั้นเคยกล่าว
รอออกแสดงอยู่
ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้น
สวัสดีช่องลุงป๊อกด้วยนะครับ
ได้ทำไว้ รักอาชีพรักหน้าที่อย่าหนีไกล
พระเอกข้างเวที ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณพนารานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตออกแขกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะทุกคน
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำศรรามน้ำเพชรได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนตรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
เฮ้ฮัชชา
อาชาศรรามน้ำเพชรแสดงรถจ้า
เชย
ฮัชชา
มาแล้วจ้า ใจมาเจ้าตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกสมิยามาทองคำสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
พร้อมด้วยทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมจันทร์ระบบเสียง โมนาการไฟฟ้าบ้านจำปาโรกเมืองจังหวัดอ่าง ร่วมทีมงาน
ลามาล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 า ฮัชชา
สอนรามน้ำเพชรทำการแสดงแล้วจ้า
แม่ตาหวาน
สวยสวยคนไหนสวยสาวว่าเตอจริงปะเนี่ยเรื่องจริงไม่เห็นหรอโอ้เจอทุกปีก็สวยทุกปี
โอ้ละนา นาลิเก สนุกฮาเฮ ร่างสว่าง
มาแล้วจ้า
ขวัญใจยายาพอได้ เวลารวมสุขราคาที่โรงสำราญ มาตรฐานผลงานก็ดี จากไฟแสงสีของเรานั้นมีหลากสีตระการ
สวยสวยจ้า
จัดงานเพื่อดังสอนรามรูปรับชัยท่านเหนือใต้ ถ้าทางไปชม ด้วยผลงานงดงามนักแสดงดีเด่นลีลาก็เลิศเลิศล้ำ ตลกต้องทำเอ่ยไม่ทำทุกครั้งที่มาเจ้าภาพจัดหาให้มาแสดงอย่าเรียกใช้ราคาไม่แรงรับรองไม่แพงนักแสดงชั้นดี
ไม่แพง
แม่ชอบอย่ามัวช้า
แม่ชอบอย่ามัวช้า
ก็ลองหาดูสิ
ก็ลองหาดูสิ
จะบวชลูกหลาน
จะบวชลูกหลาน
งานบ้านงานปี
งานบ้านงานปี
จะปีหน้าหรือปีนี้รับรองไม่มีของแพงเด็ดจากเรื่องการแสดงวัยรุ่นมาแรงเด่นร้องทั้งรำทั้งเพชรร้องร้องนำฝากชื่อสิ่งคำสอนรามน้ำเพชรลิเกดีที่เด็ดสอนรามน้ำเพชร พร้อมรับใช้ผู้ชม
เฮ้อาชา
พระเอกซุปเปอร์สตาร์เพชรวิยามาทองคำสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เสียงปรบมือสักครั้งเถิดครับ
กราบขอบคุณสำหรับทางด้าน เสียงปรบมือจากพี่น้อง ที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของสอนรามน้ำเพชร
โย
ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากการแสดงและยกมือไหว้ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดประตือขอบคุณเจ้าภาพทุกๆคน ขอบคุณคณะกรรมการขอบคุณ พี่น้องด้านหน้าเวทีที่วัดประตือและพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน และสำหรับช่วงนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้อง
แอสวัสดีจ้า
ของคุณสมัครบุญจันทร์ ระบบเสียงปีพาทแห่งซาโมราการไฟฟ้าบ้านจำปาหลงเมืองจังหวัดอ่างทอง
เราบอกแล้วเว้ย เรานอนน้อยเรานอนเช้าแต่เราก็ไหวอยู่
ร่วมทีมงาน พระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว พระเอกสอนรามน้องน้ำเพชร ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง
อย่าไปช้าขึ้นนะเต็มใจจัดเสนอ
เยอะ จากวงการลิเกไทยเทพสุริยาครับผมฟังความสนองเพชรของเพลงที่จังหวัดเชียง ต่อตั้งทีมงานนางเอกดวงแก้วพระเอกสอนรามนางเอกน้ำเพชรกำกับการแสดงเสนอสนองในท้อง สอบซ่อน รัก
สวัสดีท่านที่เกไทยร่วมสมัยได้มาสาวดาวไม่มอบความแรงใจในค่ำคืนนี้เสนอสนองในท้องเรื่องสามต้อนรับตามคำขอร้องเจ้าภาพที่การรับชมสาวดาวน้ำเพชรจากเพชรน้ำเพชรขันชัยขอให้มีความสุขและสุขงานการแสดงค่ำคืนนี้ทุกท่านจ้า
เอา
เย้
เอา
ม่านแห่งความสุขความสวยงามความอลังการเปิดขึ้นณบัดนี้เสียงปรบมือต้อนรับสู่ฉากแรกครับน้องแชมป์เลิศไทยนาเคนเพจตัวตัวรุ่งอรุโณไทยน้องบอลจากบ้านสามบ่อน้องอันนเนกลาภน้องนนท์ และน้องเกดแก้ว
หนุ่มจอมกษัตริย์เล็กติ่ง ผู้ใหญ่ ยศศักดิ์ หัวใจเป็นแผลเพราะแพ้ ก็เพราะไอ้เพื่อนทำเจ็บ
ครับ
มันน
แป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวอาเบลถอดเสื้อก่อนนะ
ใจ เรังสรรค์ มันแย่งคู่เราไป ตั้งหลายปี ความเจ็บครั้งนี้ อีกนาน
ครับ ก็จะพยายามหาอะไรดีๆใหม่ๆมาแต่ว่า มันยังว่าเนาะบางทีมันดิ้นมากเกินไปมันก็ไม่ดี มันนอกจากว่า เราจะไปเจออะไรใหม่ๆเขาเรียกว่ามุกปัจจุบันทันด่วนมุกปัจจุบันทันด่วนก็แบบว่า เกล็ดลอยอ่ะ อย่างเราเจออะไรแปลกๆใหม่ๆหน้าเวทีหรือว่า เพื่อนเรา แบบมีอะไรก็โก้หลุดมาอาจจะพอให้เราได้อำได้แซวได้อะไรเงี้ยนั่นก็คือมุกใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เราดิ้น หา บางทีมันยากนะทุกคน ไม่ยากนะตลกเป็นอะไรที่ทำงานยากเหมือนกันนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ สุพัฒน์ โอ้ ขออภัยที่เบลอ่านไม่ออก ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับรถไฟนะครับ โอเคลูก ที่มันอาจจะแคบไปตรงนี้ลูก แนนเอานี้ใส่ไม้หน่อย วันนี้ช่วยนะ โอ้ยมันจะร้อนอีกนานแค่ไหนวะ